ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการรับสิทธิ์เพิ่มนะครับกรณีคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟส1แล้วนะครับก็ทางรัฐบาลก็ได้มีการเพิ่มให้อีก500 บาทนะครับจากปกติ 3,500 นะครับแล้วก็เพิ่มให้อีก500 บาท เป็น 3,500 ปกติ 3,000 นะเพิ่มเป็น 3,500 แล้วมันเงินมันจะไม่ได้เข้าเลยเราต้องเข้าไปกดรับสิทธิ์นะครับกดขอรับสิทธิ์ได้ที่แอปเป๋าตังค์นะครับให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังค์นะฮะเปิดแอปเป๋าตังค์เข้าไป หลังจากนั้นนะครับเราก็กดปลดล็อกใส่รหัสพินของเราเข้าไป หลังจากนั้น ไปตามกันไปนะครับ เราเข้าไปที่ G Wallet นะครับนี่ G Wallet กดเลือก G Wallet เข้าไป ขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ เดี๋ยวพอดีคนเขาใช้เยอะนะครับแอปมันก็อาจจะล่มนิดหน่อย นะฮะ คนใช้เยอะคนใช้เยอะเขาเรียกว่าคนก็เข้ามาขอรับสิทธิ์กันทั้งเฟสเก่าเฟสใหม่นะครับคนที่ใช้เฟสใหม่เฟส2ก็คงกำลังลงทะเบียนกันตอนนี้เว็บก็กำลังล่มกันเลยทีเดียว มาแล้วสิทธิ์คนละครึ่ง นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดู นะครับเขาบอกว่าโครงการคนละครึ่งเฟส2ท่านสามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2โอ้ย มูลค่า500 บาทโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้วันที่31มีนาคม64นะครับ เราก็กด ยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะครับเราอ่านเงื่อนไขก่อนไหมเราบอกเอาเวลาคลิกอ่านเงื่อนไขโครงการ เงื่อนไขโครงการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะฮะกดตรงนี้ ท่านรับสิทธิ์โครงการเฟส2สำเร็จเรียบร้อยนะครับท่านสามารถใช้สิทธิ์เฟส2ได้ตั้งแต่วันที่1มกราคม64เป็นต้นไปนะฮะก็ทำการยืนยันเพื่อรับสิทธิ์เรียบร้อยก็กดปิดไป นะฮะ แค่นี้เอง โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเลือกทั้งหมดให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปฮะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ